พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED Chapter 16.
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำเมนูสตรีทฟู้ดยอดนิยมจากประเทศอินโดนีเซียกันครับกับเมนูอายัมเปินแยะนะครับก็จะเป็นไก่ทอดแล้วก็เสิร์ฟมากับน้ำพริกซัมบาลรสชาติจัดจ้านครับวันนี้บอกเลยว่าเผ็ดถึงใจอร่อยแน่นอนครับเราจะมาทำการหมักไก่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโขลกกระเทียมนะครับใช้ประมาณสัก2กลีบก็ได้ จากนั้นก็จะใส่พริกไทยนะครับยี่หร่านะครับถ้าเราใช้เป็นยี่หร่าแบบเม็ดแล้วก็ไปโขลกก่อนนะครับวันนี้ผมมีเป็นยี่หร่าป่นแล้วมีกลิ่นหอมๆด้วยขมิ้นผงตรงนี้เราสามารถใช้ขมิ้นสดได้เช่นเดียวกันคลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อน จากนั้นจะตามด้วยน้ำปลานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมักไก่ของเราแบบง่ายๆนะครับให้มีรสชาติเค็มๆแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆสมุนไพรต่างๆนะครับเครื่องเทศจากนั้นผมก็จะเอาเทใส่ไก่นะครับเดี๋ยวเราหมักเอาไว้จะเห็นว่าปริมาณเครื่องหมักของเรานั้นน้อยมากนะครับเดี๋ยวรสชาติหลักๆของเราจะมาจากตัวซัมบัลนั่นเองตรงนี้เพียงแค่ให้ไก่เรามีสีสันมีรสชาติมากขึ้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นพลาสติกแรปคลุมเอาไว้นะครับแล้วก็ไปหมักในตู้เย็นประมาณ2ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องต่างๆไปทอดก่อนนะครับน้ำมันเราร้อนดีนะครับประมาณ 170-180 องศาเซลเซียสนะครับเราก็ทอดได้เลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นเทมเป้ใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นเต้าหู้แผ่นก็ได้นะครับจริงๆสำหรับเมนูนี้นะครับไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากกินอะไรเราสามารถนำมาใช้ทอดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือยาวนะครับหรือว่าผักต่างๆที่สามารถทอดได้ จากนั้นเราก็จะมาทอดไก่กันต่อนะครับระวังกระเด็นนะครับเพราะว่าในเครื่องหมักของเรามีน้ำปลานะครับตรงนี้นะครับเราจะใช้ระยะเวลาในการทอดไก่ประมาณ 12-15 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นไก่ของเราด้วยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปทำส่วนถัดไปเลยนะครับก็คือตัวน้ำพริกซัมบาลของเรานั่นเองผมจะใช้พริกจินดาเขียวนะครับมีหอมแดงแล้วก็กระเทียมเราจะนำไปทอดในน้ำมันนะครับร้อนๆเริ่มที่พริกใส่ลงไปได้เลยนะครับตามด้วยหอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียม ส่วนผสมซัมบัลของเรานะครับพริกหอมกระเทียมก็สุกดีแล้วนะครับสังเกตจากตัวหอมแดงของเราจะสีใสนะครับสะเด็ดน้ำมันเล็กน้อยนะครับเราจะใส่ในครกเลยนะครับผมก็จะโขลกนะครับพอหอมพอกระเทียมพริกของเราสุกดีแล้วนะครับก็จะโขลกค่อนข้างง่ายพอส่วนผสมเริ่มแหลกนะครับคล้ายๆน้ำพริกเราก็จะมาใส่กะปิลงไปแล้วก็ผมจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับเพื่อไปตัดรสชาติของกะปิหน่อยนึงโดยรวมแล้วซัมบัลของเราเนี่ยจะออกเป็นรสเค็มๆนะครับ แล้วก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองชิมนะครับ แล้วก็ลองปรับรสชาติดู ก็เค็มๆเผ็ดๆนะครับ ใครชอบทานหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะครับ ไก่ใช้ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเอาขึ้นมาพักเอาไว้ก่อน ใครมีเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ สามารถใช้จิ้มลงไปเพื่อวัดความสุกได้นะครับ ก็จะชัวร์มากยิ่งขึ้น ก็จะมีพวกเครื่องหมักที่เราใส่ไปนะครับ พวกรากผักชีตรงขมิ้นอะไรพวกนี้นะครับ ที่อาจจะไหม้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพักให้ไก่หายร้อนจัดๆสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไก่มาทุบก่อนเสิร์ฟนะครับ ก็ตามชื่อเมนูเลย อายัมแปลว่าไก่นะครับ เปินแยะแปลว่าการทุบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไก่มาทุบก่อน ก็จะใช้เป็นสากที่เราตำตัวซัมบัลเมื่อกี้นะครับ เวลาทุบเนี่ยเราจะทุบเพื่อให้เนื้อมันแยกออกจากกระดูกเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังให้คงเป็นทรงสะโพกไก่เป็นน่องไก่อยู่นะครับ ไม่ได้แหลกเกินไป จากนั้นผมจะใช้น้ำพริกซัมบัลของเรานะครับ ป้ายลงไปที่ตัวไก่ นี่ก็จะเป็นรสชาติหลักๆของเราเลยนะครับ หอมพริกหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดจัดจ้าน งั้นเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีเต็มไปหมดเลยตามความชอบของเรานะครับจะเป็นผักสดผักทอดไข่ต้มผักดองเต้าหู้ทอดเทมเป้ทอดอะไรก็แล้วแต่นะครับเครื่องต่างๆเหล่านี้นอกจากจะมาช่วยเพิ่มสารอาหารแล้วเนี่ยยังมาช่วยลดทอนความเผ็ดอีกด้วยนะครับแต่อร่อยจัดจ้านแบบนี้เผ็ดแค่ไหนก็ยอมครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ